สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ ใน episode นี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะคะ เรื่องหิมะเจ็ดคืนนะคะ หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษเป็น Snowy Night นะคะ Timeless Love โอ้โห ฟังชื่อแล้วขนลุกค่ะเพื่อนๆค่ะ จีน costume โบราณเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยโจเซฟเจิ้งนะคะ เจิ้งซุนซีของพวกเราแล้วก็คุณหลี่ซินของพวกเรานะคะ พระเอกก็ทั้งหล่อทั้งสวยค่ะ แล้วก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าภาพนะคะ Official ที่ถูกปล่อยออกมาคือมีความละมุนแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากการถ่ายทำอย่างเข้มข้นเป็นเวลาหลายเดือนค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นจีน costume โบราณแนวศิลปะการต่อสู้ค่ะ ก็เข้มข้นมากๆนะคะ ก็ปิดฉากลงแล้วนะคะ เสร็จอย่างสมบูรณ์ค่ะ ก็รอขั้นตอนขบวนการหลังการถ่ายทำนะคะ นางเอกคือคุณหลี่ซิน แล้วก็พระเอกคือคุณเจิ้งซุนซีนะคะ เพิ่งจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำเมื่อเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าอำลาไปรับช่อดอกไม้นะคะ อำลาจากกองถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเขานั้นนะคะ รูปที่ออกมาจากทาง Official ก็ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตในทันที แล้วก็กระตุ้นให้ผู้คนมากมายนะคะ แสดงความคิดเห็นแล้วก็การอภิปรายอย่างร้อนแรง แล้วก็เรื่องนี้เปิดให้จองแล้วด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เออมีมีหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมต้องจองล่ะแอดวานเพราะปกติเขาก็จะ on air ให้เราดูอยู่แล้วใช่ไหมคือการจองอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เทียบได้กับการกดกระดิ่งนั่นแหละเพื่อนๆ คือเราไม่รู้หรอกว่าซีรีส์จีนน่ะหลายร้อยเรื่องหรือว่าเป็นสิบสิบเรื่องที่จะ on air กันในปีนี้มันจะ on air วันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่จองไว้ก็จะมีสัญญาณเตือนว่าโอเคปิ๊บปิ๊บนะ เดี๋ยวจะเรื่องนี้จะ on air แล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือน บริการพิเศษเนาะของคนที่จองเราก็จะรู้ว่าโอเคเราจะได้ดูเรื่องนี้ในตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความความพิเศษนะคะของการจองนั่นเองค่ะ ส่วนท่านที่ไม่จองเราก็ดูไปได้นะคะ ดูได้เรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็จริงๆนะมีคนถามมาจริงๆนะอ่ะละค่ะ ในตอนสุดท้ายนะคะ ภาพที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดที่ออกมานะคะ ก็คุณหลี่ซินนั้นสวยมากๆค่ะ ซึ่งเธอก็ยืนอยู่แบบท่ามกลางน้ำแข็งแล้วก็หิมะนะคะ โดยที่เธอนั้นสวมเสื้อคลุมสีขาว มีความขนปุกปุยนะคะ เป็นจีนแบบโบราณค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเส้นทางการต่อสู้นะคะ ในดินแดนของหิมะค่ะ ภาพรวมคือสวยมากๆเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าแม่นางเฉียของพวกเรานะคะ ชื่อของนางเอกในเรื่องค่ะ แม่นางเฉียเฉียจืออี้ <laughs> มีความสวยสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถจะดื่มด่ำกับตัวละคร ตัวนี้ได้อย่างดีอ่ะคือคุณหลี่ซินสมบูรณ์แบบเหมือนกับเดินออกมาจากในนิยายต้นฉบับเลยนะคะประกอบกับการรายงานข่าวซึ่งเรื่องนี้มีนักข่าวไปทำข่าวอย่างต่อเนื่องในช่วงที่มีการถ่ายทำนะคะซึ่งเขาก็ได้แบบว่าพูดขึ้นมาในในการรายงานข่าวของเขาว่าการแสดงของคุณหลี่ซินนั้นนะคะแบบเกินความคาดหมายมากๆเลยนะคะทักษะการแสดงในเรื่องนี้เส้นลายของการต่อสู้มีความละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะคะณจุดนี้พวกเราต้องรอดูเนาะแต่ก็คือณจุดนี้คือนักข่าวที่เขาไปดูการถ่ายทำมาเขาก็มาเขียนอีกทีหนึ่งนะคะส่วนพวกเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอดูกันไปส่วนตัวอย่างน่าจะใกล้มีให้เราได้ดูแล้วนะคะก็เดี๋ยวเขาคงตัดต่อมาค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะนอกจากคุณหลี่ซินแล้วก็ยังมีนะคะชายหนุ่มหน้าตาดีดีงามนะคะหลายๆคน หลายๆคนมาปรากฏตัวในเรื่องนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือมันจะเป็นเรื่องราวของจอมยุทธที่แบบพิทักษ์ความถูกต้องนะคะความยุติธรรมในใต้ล่าค่ะก็แน่นอนว่ามันก็เป็นคือนวนิยายต้นฉบับมันก็เป็นแนวจอมยุทธที่ผดุงความยุติธรรมแล้วก็ต้องแก้ปมแค้นของชีวิตของตัวเองนะคะคุณโจเซฟเจิ้งนะคะเจิ้งซุนซีของพวกเรานั้นนะคะรับบทเป็นพระเอกก็แน่นอนว่าเขาเป็นสายบู๊อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแนววิชายุทธเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วมีชื่อของเจิ้งซุนซีอยู่แทบจะทุกโปรเจกต์เลยนะคะที่ยังประทับใจอยู่แล้วก็ต้องพูดถึงชื่อก็คือหอดอกบัวลายมงคล เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ดูนะโอ้ยแต่แล้วอย่าพลาดนะขอร้องไปดูนะคะมีภาคไทยแล้วด้วยถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมาแบบนั่งอ่านซับก็ไปดูภาคไทยนะคะถ้าไม่ได้ดูถือว่าพลาดนะหอดอกบัวลายมงคลสนุกมากๆนะคะอ่ะกลับมาที่เรื่องนี้นะคะก็คุณโจเซฟเจิ้งนะคะอายุยังน้อยด้วยแล้วก็มีแบบรูปร่างหน้าตาสวยงามแล้วก็ความแข็งแกร่งนะคะของเส้นลายการต่อสู้ก็เรียกได้ว่าเป็น เทพเจ้าเลยนะคะเป็นเทพอีกอีกเป็นเทพของเขาเรียกว่าอะไรเทพของชุดนะคะจีนคอสตูมโบราณในซีรีส์ในแนวนี้แหละค่ะแล้วพัฒนาการทักษะการแสดงนะคะในช่วงแบบสองปีที่ผ่านมานี่ได้รับแต่โปรเจกต์ที่แบบเรียกได้ว่าเด่นๆดีๆเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ซีรีส์ของเขานะคะได้ไม่ต่ำกว่าไอ้ค่าเฉลี่ยนะคะไม่ต่ำกว่าแปดเลยจากสิบนะคะก็ถือได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จของคุณเจิ้งซุนซีแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะในปีที่ผ่านมาอย่างเว่ยป๋อไนท์ก็มีคุณเจิ้งซุนซีด้วยนะคะก็ยินดีด้วยค่ะสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะในเรื่องของความแตกต่างกันในเรื่องของอายุของพระเอกกับนางเอกเนาะเราดูจากภาพนิ่งเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะเหมือนรุ่นเดียวกันเลยเหมือนแบบว่าคือคุณหลี่ซินนี่คือเธอสตาร์ฟใบหน้าของเธอเอาไว้เหมือนกับแบบไม่เกินแบบไม่เกินยี่สิบสี่อะไรเงี้ยเออดูดีมากๆเลยรูปร่างหน้าตาตัวเล็กน่ารักแล้วก็สวยนะคะส่วนคุณเจิ้งซุนซีก็ดูเป็นผู้ชายเข้มแข็งแล้วก็สามารถจะปกป้องนะคะหลี่ซินของพวกเราได้ค่ะส่วนพระรองนะคะพระรองครองใจมาแน่นอนค่ะน้องหวังหงอี้นะคะ น้องหวังหงอี้นี่ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เนาะก็คือพระรองเบอร์สามจากเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะมาเรื่องนี้มาเป็นพระรองเบอร์หนึ่งค่ะค่อยๆขยับนะคะก็มารับบทเป็นพระรองในเรื่องนี้แล้วก็มีคู่กับนะคะคู่กับน้องเจิ้งค่ะเจิ้งเขอหนีนะคะคู่กับน้องหวังหงอี้ก็จะเป็นคู่รองคู่ที่สองค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะเดี๋ยวในอนาคตน้องสองคนนี้มาแน่ๆนะคะ ทรัพยากรคือรูปร่างหน้าตาแล้วก็ทักษะนะคะก็พัฒนาขึ้นมาแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเขาสวยเด่นกันอยู่แล้วนะคะยิ่งมาแต่งจีน costume โบราณโอ้ค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเหมือนกับว่าในวงการบันเทิงจีนเนี่ยรวมผู้ชายหล่อๆแล้วก็ผู้หญิงสวยๆเอาไว้แล้วหรือเปล่านะคะเพราะจากที่หวานไปดูอย่างพวกแบบโต้อิน ติ๊กต็อก อะไรแบบนี้เราก็จะไม่เห็นว่าคนที่เดินอยู่ตามท้องถนนโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็มีหล่อแล้วก็สวยโดดเด่นออกมาไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากที่ดู <laughs> แต่ว่าพอมาดูที่วงการบันเทิงจีนนะคะตายตายค่ะจมูกก็พุ่งแบบหล่อสวยกันทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะณจุดนี้เอาเป็นว่านี่ชื่นชมอยู่นะคะมาดูที่น้องผู้หญิงนะคะน้องเจิ้งเขินหนีนะคะเป็นไอดอลค่ะที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงนะคะใบหน้ามีความหวานดวงตากลมโตนะคะคนนี้ก็ต้องเชียร์ค่ะมีอนาคตที่ดีนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่ามาเรื่อยๆเรียงๆนะคะราบรื่นมากๆในวงการบันเทิงจีนค่ะก็มีค่ายคอยผลักดันนะคะมีเอเจนซี่ที่แล้วก็มี investor ที่แบบเอ่อเต็มใจที่จะลงทุนกับน้องเจิ้งนะคะหลายๆโปรเจกต์เลยค่ะเราจะได้เห็นผลงานของน้องเจิ้งมากยิ่งขึ้นนะคะก็เรื่องนี้นะคะ Snow เจ็ดวันเนี่ยหวานชอบเรียกสั้นๆแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะซีรีส์จีนเยอะแยะไปหมดจำชื่อให้เหมือนกับชื่อนิยายต้นฉบับค่ะหิมะเจ็ดวันนะเจ็ดหิมะเจ็ดคืนก็สำหรับเรื่องนี้นะคะถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วพวกเราก็รอชมนะคะคาดว่าน่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งในเรื่องราวของซีรีส์แนวจีนโบราณศิลปะการต่อสู้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เน้นการต่อสู้แบบแบบทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งพระเอกนางเอกนี่เก่งทั้งคู่นะคะเป็นระดับปรมาจารย์แต่ว่าทั้งคู่มีภาระหน้าที่เนาะก็เรื่องนี้ดีหมดยกเว้นตอนจบที่พวกเขาไม่ได้แบบว่าอยู่เคียงคู่กันนะคะเพราะว่าพวกเขานั้นยินดีที่จะรับแบกรับภาระนะคะของแต่ละฝ่ายนั่นเองค่ะก็ไปอยู่ดูแลนะคะสำนักตัวเองนิกายตัวเองนะคะซึ่งณจุดนี้ไม่รู้ว่าในละครจะจะยังไง <laughs> แต่ว่าใช้ชื่อก็ขนลุกแล้วนะคะ Timeless Love ค่ะคือต่างคนก็ต่างคิดถึงกันอยู่อีกณจุดหนึ่งของขอบฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะก็รอลุ้นกันว่าในเวอร์ชันละครตอนจบจะให้พวกเขามายืนกอดกันให้พวกเราเห็นไหมหรือว่าจะให้ยืนคิดถึงกันอยู่เหมือนใน นิยายต้นฉบับนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะจะได้ดูซีรีส์กันหลายๆเรื่องค่ะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ